KOOHOO Podcast ฟังเมื่อไหร่ก็ได้เรื่อง
คุณผู้ฟังเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมนักดนตรีเวลาพูดออกมาต้องมีเสียงเดียว สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับเราอีกแล้วนะครับสำหรับวงมะลิงกิงกองนะครับวันนี้เราจะมาขับกล่อมบทเพลงสำหรับฮะทำไมต้องมีเสียงเดียวและสงสัยไหมครับว่าทำไมนักดนตรีจะต้องเล่นเพลงให้คนอกหักฟังอย่างเดียวอ้าวขอเสียงคนอกหักหน่อยไม่เห็นมีเลยขอเสียงคนสมหวังหน่อยไม่มีถ้าอยากรู้เดี๋ยวมาฟังกันใน อี พี นี้กันเลยครับ
เล่าอะไรไม่เล่า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้โหวันนี้ อี พี นักดนตรีฮะเราต้องคึกคักนิดนึงครับนักดนตรีนี่วันนี้เนี่ยสิ่งที่เล่าก็คือเล่าเกี่ยวกับนักดนตรีเล่าอะไรไม่เล่ามาเล่าเกี่ยวกับนักดนตรี คือหนึ่งเนี่ยผม ผมรู้สึกมีความเชื่อมโยงกับนักดนตรีสูงมากครับเพราะว่าผมเนี่ยชอบไปดูดนตรีเล่นสดอย่างที่บอกไปที่ถ้าทุกคนเคยฟัง อี พี ก่อนๆมาคือผมเป็นคนไม่ดูบอล ความบันเทิงของผมเนี่ยก็เลยเป็นการไปดูดนตรีสด พอแก่ๆมาเนี่ยดูผ่าน YouTube นะฮะ หรือฟังผ่าน Spotify นะฮะทีนี้พอเวลาเราไปดูดนตรีบ่อยๆเนี่ยเราจะเห็นความเชื่อมโยงว่าเอ๊ะทำไมนักดนตรีนี่ต้องต้องเป็นแบบนี้วะ แบบอื่นได้ไหมแบบมีแบบอื่นกว่านี้ได้ไหมหรือหรือหรือฉีกกว่านี้ได้ไหมนึกออกไหมฮะ คืออย่างแรกเลยครับที่ผมเวลาผมไปดูดนตรีแล้วผมจะเห็น ความเขินนะฮะความเขินอ่ะนึกภาพวงดนตรีจะมีหลายคนมือกลองมือเบสคีย์บอร์ดกีตาร์นักร้องร้องประสานอ่ะแซกโซโฟนบ้างทรัมเป็ตบ้างนู่นนี่นั่นแล้วแต่ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นคือเวลาเขาเล่นน่ะสมมติเขาเล่นประมาณชั่วโมงหนึ่งใช่ไหมฮะชั่วโมงหนึ่งเพลงอ่ะสมมติเพลงห้านาทีก็สิบสองเพลงสิบสามเพลง มันไม่ได้เล่นแบบเดียวกันทุกเพลงนะฮะคือบางเพลงก็มีกลองมีกีตาร์มีเบสมีนักร้องตุกโป๊ตุกตุกโป๊ตุกตุกตุกโป๊ตุกตุกโป๊ตุกตุกอ้าตุกโป๊ตุกตุกตุกโป๊ตุกแวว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 อะไรเงี้ยก็เล่นไป อย่างนี้ไม่เท่าไหร่แต่บางครั้งที่เวลาแบบ นักร้องดึงเศร้าอ่ะนึกออกไหมฮะ สวัสดีครับก็ทุกคนฮะสำหรับใครที่อกหักนะครับสำหรับใครที่ รู้สึกว่าชีวิตไปต่อไม่ได้สำหรับใครที่ move on ไม่ได้นะครับผมคิดว่าเพลงนี้อาจจะช่วยให้ทุกคน move on ได้เพลงนี้ครับอาจจะช่วยให้เราได้ เห็นว่าสิ่งที่เราเสียไปนั้น ไม่ได้มีความหมายกับเราสักเท่าไหร่ครับให้เราเดินหน้าไปเรื่อยๆครับเวลาเขาดึงต่ำลงมาอย่างนี้ปั๊บอ่ะกูรู้ละแม่งต้องมีเพลงเศร้า และเพลงเศร้าเป็นไงฮะแม่งจะต้องไม่มีกลอง แม่งจะต้องไม่มีเบส มีนักร้องกับกีตาร์โปร่งดีดเล่นกันอยู่คนเดียวตัง ตังตังตาดังตังตาดังตังตังตาดังตังความเขินมาตอนนี้ฮะความเขินมาตอนนี้ครับความเขินมาตอนที่กูยืนอยู่ทั้งวงเลยแต่นักร้องแม่งเสือกเล่นกีตาร์คนเดียวแล้วมันก็ร้องเองด้วยผมถามหน่อยคนอื่นทำอะไร อันนี้ผมชอบมากนะ ผมเห็นมือเบสอะทุกครั้งเลยเวลามีนักนักร้องอะเล่นกีตาร์แล้วก็ร้องเพลงด้วยอะผมเห็นมือเบสยืนเขินอะยืนบิดอะยืนบิดอะกูทำอะไรวะ แล้วมึงให้กูทำอะไรวะ ยืนบิดจับเบสเป็นครั้งที่ร้อยแล้ว ลองไล่นิ้วเป็นครั้งที่พันแล้วเอานิ้วไปข้างคึงที่เบสบ้างมองมองนกมองไม้ ลูบแขนกันละ กูแทบจะเกาไข่กูอยู่แล้วเนี่ย มึงยังเล่นไม่จบอีกเหรอคือมันจะเขินมากเนอะไหมคือแบบโอเคถ้ามึงเล่นทั้งวง ถ้าพี่เล่นทั้งวงนะ พี่สนุกมากแต่พอพี่เล่นคนเดียวอ่ะมือกีตาร์มือเบสอ่ะยืนแบบยืนบิดอ่ะยืนบิดแบบ เวลากูต้องทำอะไรต่อไป เวลากูต้องทำอะไรมือกลองไม่เท่าไหร่มือกลองนั่งดูได้เป็นปกติแต่มือเบสกับมือกีตาร์นี่เขินทุกรอบผมจับสายตาดูเขินตลอดไม่มีอะไรทำตลอดนะฮะเอานี่ควรเปลี่ยนนะครับควรให้เขาไปพักหรือหรือยังไงยังไงก็ได้ให้เขามีบทบาทหรือ หรือให้เขาดีดตามเพลงก็ได้แต่ไม่ต้องเปิดเสียงอ่ะเออให้เขามีอะไรทำหน่อยไม่งั้นเขาเขินนะครับ ผมบอกด้วยความเห็นใจเฮ้ยผมบอกด้วยความชอบนะฮะผมบอกด้วยความชอบนะครับอยากให้พี่ ไม่เขินจะได้ไม่เป็นเป้าสายตาของคนประเภทผมนะครับ ทีนี้ ยุคของนักดนตรีก็จะเปลี่ยนไปตามยุคสมัยนะครับ ผมดูยุคนู้นก็จะเป็นแบบหนึ่งอ่ะก็จะเจอพี่กีตาร์เขินไปแต่ยุคแต่พี่แต่แต่พี่กีตาร์กับเบสเขินเนี่ยมีทุกยุคนะฮะแต่แต่ก็ยังมีบางอย่างที่แบบเปลี่ยนไปตามยุคสมัยนะครับยุคก่อนหน้านู้นฮะ ก็จะเป็นแบบการที่ให้คนมา เอ่อฟังดนตรีไปด้วยแล้วก็แบบโบกอ่าขอมือขวาโบกมือตามครับไปซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาครับอ่าขอสองมือปรบมือมา ไปไปไป อะไรเงี้ยฮะ ทำดนตรีไปตามกันไป ผมว่ายุคดนตรีเนี่ยพัฒนามาตามยุคการสื่อสารเหมือนกัน ผมว่านักดนตรีเนี่ยติดหนี้สตีฟจ็อบส์อยู่ฮะ หรือใครก็ตามที่ทำโทรศัพท์มือถือยุคนี้ฮะที่ สามารถเปิดไฟฉายได้นะครับเพราะผมเห็นว่าแม่ยุคนี้เนี่ย ผมชอบเหลือเกินผมชอบการที่ เขาบอกให้กลุ่มคนดูของเขาทุกคนครับทุกคนครับก็ หยิบมือถือขึ้นมานะครับหยิบมือถือขึ้นมาเปิดแฟลชเลยฮะเราอยากเห็นแฟลชของทุกคนครับโบกมือครับซ้ายขวาโอ้เป็นภาพที่สวยงามมากเลยครับผมขอบันทึกภาพนี้ไว้เก็บไว้ด้วยความทรงจำหน่อยนะครับ แล้วก็ให้เราโบกแฟลชไปมาโบกแฟลชไปมา โอเคยุคก่อนอาจจะมีเป็นแบบเวลาไปคอนเสิร์ตนะนึกออกไหมฮะคอนเสิร์ตก็จะมีแบบว่าอะไรอ่ะไอสายข้อมือเรืองแสงที่เวลาตีอ่ะตีกับมือแป๊ะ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 แล้วมันจะเรืองแสงได้สีเขียวสีชมพูใส่ข้อมือแล้วก็โบก หรือเป็นแท่งๆเหมือนธูปมีสีสีแล้วก็โบกยุคนี้ไม่ต้องฮะยุคนี้ไม่ต้องครับไม่ต้องเสียตังค์กับกับอะไรพวกนี้ครับ คนดูทุกคนมี iPhone มี Samsung มีหัวเว่ยอยู่แล้วฮะหรือมีอุปกรณ์สื่อสารที่เปิดแฟลชได้อยู่แล้วดังนั้นครับใช้แฟลชนี้ให้เป็นประโยชน์ผมคิดว่าคนคิดแฟลชขึ้นมาคนแรกนี่คุณควรได้รับการคารวะเป็นอย่างสูงนะครับในการ ช่วยลดโลกร้อนนะฮะแล้วก็ ไม่ต้องยุ่งยากครับเปิดแฟลชขึ้นมาแล้วก็โบกให้เรานะฮะก็จะเห็นภาพเป็นภาพที่สวยงามนะครับนี่คือสิ่งที่นักดนตรีเล่นนะครับ ก็จะเป็นการ entertain ไป แต่การ entertain ที่เหนือไปกว่านั้นเนี่ยผมต้องยกให้กับวง Paradox นะครับ ไม่มีใครทำแบบวงนี้นะฮะ วงอื่นก็โอเคนักร้องกีตาร์เบสกลองไป Paradox ไม่ครับ Paradox มีอ้วนผอมจอมซนนะฮะสำหรับคนที่เคยดู Paradox เล่นสดผมต้องบอกว่า นี่ฮะ ของคนอื่นอาจจะเป็นงานดนตรีแต่ของ Paradox ครับเป็นงานดนตรีผสมงานเทกระจาดนะฮะอันนี้ผม ผมแซวด้วยความชื่นชมเพราะผมชื่นชอบวงนี้มาก เชื่อไหมผมเคยได้รับลูกอมจากวงนี้ด้วยอ่ะ ผมอยากได้มากอ่ะ ผมเคยไปงาน Paradox ครับ อยู่ที่หน้าลานเซ็นทรัลเวิลด์นี่ น่าจะเป็นช่วงที่แบบอ่าหนังสือพิมพ์เจ้าหนึ่งอ่ะจัดงานคอนเสิร์ตนี้ขึ้นมา แหม่เขาสนุกจริงๆนะฮะ พี่ต้าพี่ต้าคงรู้ตัวเองว่าแก entertain ได้ไม่ค่อยจะมากนักเพราะว่านึกสภาพ พี่ต้า Paradox ร้องเพลงคนอื่นอ่าอาจจะร้องเพลงไป เต้นไปด้วยขยับร่างกายไปด้วยครับ แต่พี่ต้า Paradox ที่ผมชอบเนี่ย ผมชื่นชอบเพราะว่าพี่ต้าแกไม่เต้นเลย ไม่เต้นเลยนะ สะพายกีตาร์แล้วก็ ทำหน้านิ่งอ่ะคือใบหน้าแกตอนร้องอ่ะขยับแค่ปากอ่ะ คือผมไม่เห็นตาแกกระพริบเลยนะ <laughs> ผมไม่เห็นแกหายใจเลยนะเวลาแกร้องเพลงนางแว่นน่ารักนางแว่นน่ารักอะไรเงี้ย อันนี้เอ้ยผมชอบผมชอบสไตล์นี้ไม่ต้อง entertain ใครเลยครับหาคนมา entertain แทน อ้วนคนหนึ่งผอมคนหนึ่ง สองคนนี้ทำอะไรครับที่ผมเห็นฮะเขาจะมีตะกร้าบอล คอยโยนบอล อ่ะพี่ต้าไปละนางแป้นน่ารักอ่ะนางแป้นน่ารักไอ้คนอ้วนโยนบอลไปละ แจกบอล โยนบอลแจกบอลมิติใหม่แห่งการเล่นดนตรี เทกระจาดแจกบอล ไอ้คนผอมมีไม้เทนนิสอันหนึ่งตี ตีลูกบอลพอน้องเปิ้ลหน้าผัวน้องเปิ้ลน่ารักผัวน้องผัวน้องผัวน้องผัว เป็นภาพที่สวยงามคือมองไปเนี่ยเหมือนแบบฉันมาทำอะไรที่นี่ฉันมางานเทกระจาด <laughs> ซึ่งผมชอบเออเขาเขาเขาจะมีอะไรมามามาแจกหลายๆอย่างนะครับ อันนี้คืออันที่ชอบ นักดนตรีเนี่ย <coughs> ผมต้องบอกว่าผมชื่นชอบการเล่นดนตรีสดมากกว่าการฟังเทปอยู่บ้านนะครับ ทำไมฮะ เวลาเล่นดนตรีสดเราได้เห็นท่าทางการเล่น เราได้มีความเชื่อมโยงกับคนเล่นนะฮะนึกออกไหม แล้วผมจะสังเกตอยู่อย่างหนึ่งครับผมจะแอบสังเกตคือจริงๆไม่ต้องสังเกตเราก็จะได้ รู้อยู่แล้วว่าเอ๊ะนักดนตรีจะมีอะไรเหมือนๆกันอย่างที่ผมเกริ่นมาตอนต้นครับจะมีอะไรเหมือนๆกันพูดคล้ายๆกันท่าทางเหมือนๆกันท่าทางเรารู้ไปแล้วพูดคล้ายๆกันเนี่ย เคยสงสัยไหม มันมาจากไหน มันมาจากไหนใครเป็นคนคิดคนแรก แล้ว ทำไมทุกคนถึงต้องใช้สูตรนี้ ทำไม ทำไมอันแรกครับที่ผมเจอส่วนใหญ่นะฮะไม่ว่าจะเป็นนักดนตรีที่เป็นวงหรือเป็นนักดนตรีอะคูสติก เนี่ยนะฮะ จะเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่ง อ่าโอเคคนพูดเก่งก็มีมีเยอะด้วยแต่ผมจะชอบเจอนักดนตรีที่พูดไม่ค่อยเก่ง เขาก็จะมาเล่นเพลงอย่างเดียวถือคติว่าเล่นเพลงให้ดีที่สุดไม่ต้องพูดอะไร เวลาเขาพูดอ่ะผมก็นั่งฟังอยู่อืมก็โอเคอ่ะได้อยู่ เขาเข้าขึ้นมาเขาก็จะถือกีตาร์ขึ้นมานั่งสมมตินะเป็นนักดนตรีอะคูสติกขึ้นมานั่ง นั่งแกล้ง เพลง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  เพลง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  เพลงถัดไปเป็น เพลงแรกนะครับไปรับฟังกันเลยครับฮะ แค่นี้เหรอพี่พูดแค่นี้เหรอ พี่ผมก็รู้อยู่แล้วเพราะว่าพี่เพิ่งขึ้นมาเมื่อกี้ผมก็เห็น และพี่ก็ต้องกำลังจะเล่นเพลงแรกก็ถูกแล้วครับ ถูกแล้วฮะพี่ขึ้นมาพี่ก็ต้องเล่นเพลงแรกอยู่แล้วใช่พี่ก็ต้องเล่นเพลงแรกอยู่แล้ว ผมรู้อยู่แล้วพี่ไม่ต้องบอกก็ได้ฮะคือผมรู้อยู่แล้ว พี่ไม่ต้องพูดพี่พี่เล่นเลยก็ได้ เออผมผมเป็นคนเลวผมชอบคิดอย่างนี้แหละ พี่พี่เล่นเลยก็ได้ ผมก็แอบแอบคิดนะว่า เออว่ะบางทีมันมันปรับได้มากกว่านี้มั้ง มันอาจจะแบบ บิดนิดนึงอ่ะทำให้คนสนใจมากขึ้นอ่ะแทนที่จะบอกว่าแบบสวัสดีครับเพลง ต่อไปเป็นเพลงแรกนะครับที่เราจะมาเล่นให้ทุกคนฟังครับขณะที่ทุกคนรู้อยู่แล้วอ่ะเราไม่ต้องพูดอย่างนี้ครับคนแบบรู้อยู่แล้ว ว่ามึงเล่นเพลงแรก เปลี่ยนเลยครับเปลี่ยนเราควรบิดครับยุคนี้เราเป็นยุคแห่งครีเอทีฟยุคนี้เราเป็นยุคแห่งความคิดสร้างสรรค์ครับการดึงความสนใจได้ไม่ยากเลยฮะเพียงคุณขึ้นมาบนเวทีนะครับดีดแปรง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  สวัสดีทุกคนในร้านนะครับเพลงถัดไปฮะผมจะเล่นเพลงที่แปดนะครับแล้วก็หลังจากจบเพลงที่แปดผมก็จะกลับมาเพลงที่หก แล้วก็ไปเพลงที่เจ็ดกลับมาเพลงที่สองเพลงที่ห้า สี่ สามแล้วก็กลับมาเพลงที่หนึ่งเป็นเพลงปิดท้าย ถามว่าเพราะอะไรใช่ไหมครับเพราะว่าผมเป็นคนเล่นฮะผมอยากเล่นเพลงที่แปดก่อนผมก็จะเล่นเพลงที่แปดครับไปฟังกันครับเนี่ยมันน่าสนใจพูดไปสิ ไม่ต้องมีอะไรสาระก็ได้เนี่ยสวัสดีครับผมขึ้นมาฮะในเพลงแรกนี่ครับผมจะเล่นเพลงที่สองก่อนเนี่ยอย่างนี้ก็ได้เห็นไหมเออคนจะแบบฮะอืมอ่ากวนตีนนี่ว่าเอากูฟังเพลงสองมึงก่อนก็ได้โอเค ได้ครับผมนักดนตรีฮะควรเอาไปปรับกันนะครับ ก่อนคุณจะเล่นเพลงแรกฮะคุณไปเล่นเพลงที่สามก่อนเลยครับ อ่าซึ่งคนไม่รู้หรอกว่าคุณเล่นเพลงสามก่อนแต่คุณก็บอกว่าคุณเล่นเพลงสามแต่คุณเล่นเพลงแรกก่อนก็ได้นึกออกไหมได้เหมือนกันฮะนี่คือข้อแนะนำแรกของผมนะครับในการให้นักนักดนตรีนะฮะ ไปลองเล่นกันนะครับ อันที่สองฮะอันที่ผมเคยเกริ่นไปว่านักดนตรีส่วนใหญ่จะคิดว่าเราคนดูเราอกหัก คือบางทีคนไม่อกหักก็มี นึกออกไหมผมไปฟังเนี่ยทุกครั้งที่ผมไปฟังเนี่ยอ้าวขอเสียงคนอกหักหน่อยผมแม่งไม่ได้เชื่อมโยงตลอดอะเพราะกูไม่ได้อกหักไง กูมาฟังมึงกูไม่ได้อกหักกูอยากบันเทิง กูสมหวังดีมีความสุขทุกวันนี้มีมีงานงานเยอะด้วย เออนอนหลับสบายกินอิ่มนอนหลับไม่อกหักด้วย แต่ผมอยากส่งเสียงอ่ะพี่ไม่เห็นเห็นอยากให้ผมส่งเสียงบ้างอ่ะ พี่ก็แบบอ้าคนอกหักขอเสียงหน่อย คนสมหวังขอเสียงหน่อย เออให้สองประเภทได้มีส่วนร่วมบ้างไม่งั้นผมไปผมก็นั่งง่อยอ่ะกูแบบกูไม่ได้อกหักนี่ว่า กูอยู่ผิดที่ปะเนี่ย <laughs> อะไรเงี้ยนะฮะเราควรเปลี่ยนนะครับเราควรมีหลายๆอย่างฮะ คือแบบมีอะไรจริงๆจริงๆทักไปเลย จริงๆ เพราะอย่าง บางทีอ่ะเราไม่รู้หรอกว่าว่าใครเป็นอะไรอ่ะ แต่ทักๆไปก่อนอ่ะนึกออกไหมไม่ต้องเอาอกหักอย่างเดียวก็ได้คิดอย่างอื่นบ้างยุคนี้เป็นยุคแห่งครีเอทีฟ แห่งความคิดสร้างสรรค์ ที่ผมแนะนำไปว่าให้เล่นเพลงสองก่อนอันนั้นอันแรกอันที่สองผมขอแนะนำให้ทักหลายๆแบบ ไม่ต้องแบบขอเสียงคนอกหักหน่อยแล้ว ก็ได้แค่อย่างเดียวเปลี่ยนเลย ขอเสียงคนท้องอืดหน่อยแล้ว ขอเสียงคนจุกเสียดแน่นเฟ้อหน่อยแล้ว อาหารไม่ย่อยหน่อยแล้ว ไปเลยผมว่ามี ผมแม่งทั้งร้านแม่งต้องมีคนท้องอืดหรือทั้งร้านแม่งต้องมีคนจุกเสียดแน่นเฟ้ออยู่อะแม่งต้องมีให้เขาได้เล่นด้วยนะครับคิดคิดไปขอเสียงคน อืมแต่การเมืองก็ไม่ไม่ดีอืมไม่เป็นไร <laughs> ขอเสียงคนชอบอภิปรายไม่ไว้วางใจหน่อยแล้ว อาจจะเบาหน่อยอาจจะเบาหน่อย <laughs> เพราะพูดไม่ได้เยอะนะครับเอาล่ะอันนี้คืออันที่สองที่ผมอยากแนะนำนะครับเพราะว่าบางทีอ่ะเวลาเราไปย้ำบ่อยๆอ่ะเชื่อไหมไอ้คนอกหักอ่ะผมก็เคยผมเคยเลิกกับแฟนแล้วแบบรู้สึกแบบเศร้าอ่ะคือพอเวลาเศร้าอ่ะเราไม่ได้อยากให้ใครมาตอกย้ำอ่ะขอเสียงคนอกหักหน่อยแล้วอ้าวเฮียกูเหรอเนี่ย แล้วกู ขอเสียงกูดูหน้ากูด้วย บางทีแบบเรา แบบว่ามันมีคนแบบขอเสียงคนลืมยังลืมแฟนเก่าไม่ได้หน่อยแล้ว คนแม่งก็เฮี้ยวกันไอ้คนเฮี้ยวส่วนใหญ่แม่งก็ แม่งก็แม่งก็โอเคดีอ่ะแม่งก็อยู่กับแฟนเหมือนกันอ่ะแม่งก็อยู่กับแฟนดีอ่ะแต่มึงแค่อยากเฮ่ เพราะว่าไอ้คนยังลืมแฟนเก่าไม่ได้จริงมึงไม่เฮ่หรอกมึงนั่งเงียบๆอยู่หลบอยู่ตรงมุมเล็กๆเงียบๆแบบขอเสียงคนลืมแฟนเก่าเลยแล้วกูก็ไม่อยากจะกูก็ไม่อยากจะ เฮ่กับมึงเพราะกูอกหักอยู่กูเลิกกับแฟนมากู ยังลืมแฟนเก่าไม่ได้อะไรเงี้ยคือแบบเปลี่ยนฮะเปลี่ยนเราควรเปลี่ยนนะครับ อันถัดมานะฮะ <coughs> ผมว่า สิ่งหนึ่งที่นักดนตรีเนี่ยนะครับ ควรเพิ่มขึ้นมาก็คือการทักทาย นะฮะการทักทาย ทีนี้ เวลาเราทักทายเนี่ยผมเห็นวิธีการทักทายของดนตรีวงดนตรีหลายๆวงเนี่ยเขาก็ทักทายเป็นชื่อเมือง สวัสดีพัทยา คนพัทยาก็จะเฮ้ แต่จริงๆคือคนพัทยาเขาก็ไม่ได้ ไอ้ไอ้คนมาดูดนตรีตรงนั้นน่ะเขาก็ไม่ได้เป็นคนพัทยาหมดนึกออกไหมฮะ เขาก็มาจากที่อื่นบ้าง เราทักรวมๆอ่ะเราทักไม่ครบทุกคนไง นั่นมันจะไม่เชื่อมโยงกัน สมมุติแบบเราต้องทักให้แคบมาหน่อย แล้วอย่างเช่นแบบให้ให้แคบมาหน่อยอ่ะ สวัสดีพัทยาเหนืออะไรเงี้ยเออหรือแบบไปเชียงใหม่เงี้ยแทนที่เราจะพูดว่าสวัสดีเชียงใหม่ คนเชียงใหม่ก็เยอะเนาะ แคบๆมาหน่อย สวัสดีบ้านหนองตำแย เออเอาไปเลย สวัสดีคำสะอาดนี่ คนคำสะอาดก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยกูอยากดูวงนี้เขาทักทายกูถึงกูเป็นหมู่บ้านเล็กๆแต่เขาเอาใจใส่กูเนี่ยอยากฟังให้เอาใจใส่เขาหน่อยฮะให้เอาใจใส่เขาหน่อย แล้วก็ คำแนะนำถัดมาเนี่ยนะฮะผมอยากแนะนำนะครับ นักดนตรีว่า คุณเป็นนักดนตรีหน้าที่ก็คือมอบความบันเทิงมอบเสียงดนตรีมอบความไพเราะให้กับผู้ฟังผู้ชมนะครับ แต่บางทีคุณไปทำตัวเป็นแบบคุณเป็นหมอไง หรือคุณเป็นครูไง อันนี้อาจจะต้องยอมรับว่ามันผิดเนาะซึ่งบางทีเราเราเราตีความเองได้นะ สมมุติว่าไม่สมมุติหรอกผมเจอจริงๆผมไปฟังดนตรีมาแล้วก็แบบ สำหรับเพลงถัดไปนะครับก็จะเป็นเอ้ยไม่ได้อันนี้เป็นเสียงเป็นเสียงพิธีกรไม่ได้เสียงนักดนตรีต้องเป็นแบบเดียวกัน สำหรับเพลงต่อไปนะครับก็ จะเป็นบทเพลงที่ผม ต้องบอกว่าเหมาะสำหรับคนที่ เพิ่งเลิกกับแฟน ยังลืมแฟนเก่าไม่ได้และคิดว่าสักวันหนึ่งจะกลับไปหาแฟนเก่าเพื่อไปคืนดีกันนะครับโหมึงแต่งเพลงมา แนะนำด้วยเหรอ สอนด้วยเหรอ ซึ่งถามว่าดีไหมดีแต่บางทีแบบมันตอกย้ำอะ สำหรับคนยังลืมแฟนเก่าไม่ได้เออเฮ้อสำหรับคนที่จะกลับไปหาแฟนเก่าเออเฮ้อมันแบบแทงชึกชึกชึก คือแนะนำอะคือแบบว้าวนี่คือพี่ให้สูตรด้วยเหรอสำหรับเพลงนี้ครับผมแนะนำ เนี่ยเอาไปเข้ากับที่ผมแนะนำไปที่แรกเลยครับ สำหรับเพลงนี้นะครับเหมาะสำหรับคนที่มางานดนตรีและท้องอืดนะครับผมอยากจะแนะนำนี่ฮะ เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของเรานะครับนี่เป็นยาลูกกร สมานแผลในกระเพาะนะครับที่ทางวงของเราได้ คิดสูตรขึ้นมานะครับเราคิดสูตรนี้มามากกว่าสี่สิบห้านาที นะครับแล้วก็เอามาออกขายกันสำหรับใครที่อ่ะขอเสียงอีกนิดนึงขอเสียงคนท้องอืดหน่อยแล้ว อ่า กลุ่มกลุ่มคนซื้อของเราก็คือกลุ่มนี้นะครับเราก็จะมาขายยาลูกกลอนแก้ท้องอืดนะครับให้กับทุกคนครับอ่าสำหรับใครท้องอืดครับมาเรียงต่อแถวต่อเรียงหนึ่งมาตามข้าพเจ้ามาเลยขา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 ยเป็นรายได้เสริมไป นี่ นักดนตรีต้องมีอาชีพที่สองครับ คุณจะเล่นดนตรีอย่างเดียวอ่ะคุณต้องขายของเป็นด้วย เหมือนดีเจอองแองไงเดี๋ยวค่อยมาว่ากันคนนี้คุณต้องขายของเป็นด้วย สมมุติถ้าคุณจะแบบบอกว่าขอเสียงคนอกหักหน่อยเร็ว อ่าวันนี้ครับเรามีสาวๆสวยๆในสต็อกของเราครับมาบริการให้กับคนอกหักครับถ้าพร้อมแล้วมาต่อแถวกันเลย เออ ต้องอย่างนี้ ขอเสียงแล้วขายของด้วย สองเด้งครับคุณต้องขายของเป็นนะฮะ ยุคนี้เนี่ยต้องยอมรับเขาจริงๆฮะดีเจอ๋องแอง สะบัดแผ่น ดนตรีทำอะไรนะเขาไม่ทำเหมือนนั้นเหมือนเหมือนอย่างนั้นเลย เขาเคยให้สัมภาษณ์ว่า เนี่ยผมเห็นพาราดอกแจกเนี่ย เทกระจาดนางงานเทกระจาดเนี่ยเขาอ่าดีเจอ๋องแองบอกไม่ผมแจกเงินนี่ดังครับผม หรือกระทั่งแบบอะไรอะ ทุกคนครับผมอยากให้ทุกคนนะครับเปิดแฟลชบนมือถือและโบกไปมาซ้ายขวานะครับไป ดีเจอองแองสะบัดแผ่นขึ้นมาเลยครับ ทุกคนครับผม ให้ทุกคนครับหยิบมือถือขึ้นมาครับและไม่ต้องเปิดแฟลชครับไม่ต้องเปิดฮะแต่โบกมือถือขึ้นมาเนี่ยคนจำได้นะฮะเอาเป็ดมาปล่อยบนเวทีเอานู่นนี่นั่นอะไรฮะผมว่า นี่เป็นยุคของเรานะฮะเป็นยุคที่เราควรทำอะไรให้มันแตกต่างครับสำหรับคำแนะนำสำหรับนักดนตรีนะครับยุคนี้ฮะ เพลงต่างๆเยอะแยะมากมายเดี๋ยวผมอาจจะมีอีกสัก อี พี หนึ่งมาว่ากันถึงเรื่องเพลง เรื่องเพลงนี้โอ้โหตั้งแต่สมัยก่อนมาถึงสมัยนี้เนี่ยมัน วิวัฒนาการมาเยอะมากนะฮะสมัยก่อนนี่เพลง เพราะนะฮะเพราะมากชอบมากมาจนสมัยนี้ฮะมาลิงกิงกองสลามองกองกระแลงอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะเออมันมาได้ไงอันนี้อันนี้เดี๋ยวเราค่อยมาว่าที่ อี พี หน้าๆกันนะฮะ แต่สำหรับ อี พี นี้ครับนักดนตรีที่ผมได้แนะนำไปผมก็ขออยากจะบอกทุกคนเลยนะว่าเอาไปใช้กันเถอะผมอยากให้สิ่งนี้ฮะเกิดขึ้นในประเทศไทยของเราครับเราจะได้กลายเป็นอันดับหนึ่งฮะของนักดนตรีที่มีชื่อเสียงฮะทำอะไรที่มันแตกต่างนะครับ ทำอะไรที่มันแตกต่างนะฮะและสำหรับ อี พี นี้ครับ ผมนะฮะก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับกับทุกคนก็วันนี้นะครับสำหรับใครที่อกหักมาสำหรับใครที่ท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่น เอ่อเป็นแผลผุพองเป็นหนอง ผิวหนังอักเสบเป็นหนองกลากเกลื่อนหรืออะไรต่างๆนานานะครับ ทางวงของเราฮะวงมะลองกองแกงก็มีผลิตภัณฑ์แก้เหล่านี้มาให้กับทุกคนได้ รับประทานกันนะครับและสำหรับคนที่อกหักนะครับก็มีคำแนะนำว่าให้หาใหม่นะครับก็หาใหม่นะฮะ หาใหม่นะครับผมและสำหรับวันนี้ครับเล่าอะไรไม่เล่าใน อี พี นักดนตรีครับลาไปก่อน ขอบคุณมากครับ
เล่าอะไรไม่เล่า
คู่หูพอ